HubMember Alumni แพลตฟอร์มสมาชิกแบบ Omni-channel สำหรับสมาคมศิษย์เก่าและนักเรียนเก่า คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือเปล่า ความยุ่งยากในการลงทะเบียนของสมาชิก ความวุ่นวายในการรับชำระเงิน และช่องทางที่ไม่หลากหลาย ข้อมูลสมาชิกศิษย์เก่าก็ถูกจัดเก็บอย่างไม่ถูกต้อง เสี่ยงต่อกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA สุดท้าย ความยุ่งยากในการใช้บัตรสมาชิกเหล่านี้ จึงเป็นปัญหาในการสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับสมาชิกศิษย์เก่าของคุณ HubMember Alumni จะดูแลตั้งแต่การสมัครสมาชิกที่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Line OA Social Media Call Center หรือมายังทางสมาคมเพื่อให้มั่นใจได้ว่าสมาชิกของคุณได้รับความสะดวกสบายในการลงทะเบียนสมาชิกศิษย์เก่า จากนั้น HubMember Alumni ก็จะมีระบบในการรักษาสมาชิกศิษย์เก่า ไม่ว่าจะเป็นระบบสิทธิประโยชน์ ระบบกิจกรรม ระบบสะสมคะแนน ระบบร้านค้าของสมาชิก พร้อมทั้งการกระจายข้อมูลสื่อสารทางการตลาดไปยังสมาชิกศิษย์เก่าของคุณ สุดท้าย HubMember Alumni ยังช่วยสร้างรายได้ให้กับสมาชิกศิษย์เก่าของคุณด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบการชำระเงินค่าสมาชิก การต่ออายุ การซื้อสินค้าของที่ระลึก ระบบบริจาค จากนี้ไปสมาชิกของคุณก็จะมีความสุข และสมาคมศิษย์เก่าก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน มาร่วมสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับสมาชิกศิษย์เก่าของคุณด้วย HubMember Alumni ระบบสมาชิกแบบ Omni-channel สำหรับสมาคมศิษย์เก่า